ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในช่องเลขเด็ดแอดเปิ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นชุดนะครับชุดสุดหวยนะครับสองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เพื่อที่ จะให้นะครับสมาชิกนะครับ ผมนำไปนะครับ ซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับ สำหรับนะครับสูตรหวยนะครับ ชุดสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ ผม สูตรที่หนึ่งนะครับจะทำการนะครับใช้หลักแสนนะครับของรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยนะครับแล้วก็จะบวกหลักหน่วยทำการบวกสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ ก็จะทำการนะครับบวกสามคงที่นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับสูตรที่สองนะครับจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักพันนะครับหลักพันนะครับก็จะบวกกับหลักหน่วยและหลักสิบของเลขท้ายนะครับสามตัว นะครับครั้งที่สองนั่นเองนะครับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับหลักหน่วยและหลักสิบนะครับ อย่าลืมนะครับจะใช้เลขท้ายนะครับสามตัวครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับงวดที่งวดที่หนึ่งนะครับจะเข้าจะหลุดยังไงนะครับ เพื่อที่จะนำไปซื้อลอตเตอรี่จะเป็นไงกันบ้างครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราคำนวณสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนบวกหลักพันหลักใช้หลักแสนบวกหลักร้อยหลักร้อยบวกหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับบวกสองคงที่นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบสามเราใส่สามนะครับ สามทำการบวกสามคงที่เท่ากับหกนะครับ สูตรที่สองนะครับ ห้านะครับบวกศูนย์ได้ห้านะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับเก้าบวกหกคงที่นะครับเก้าบวกหกคงที่เท่ากับสิบห้านะครับใส่ห้านะครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปดนะครับผมก็จะวินให้เลยนะครับก็จะได้ สามห้านะครับ สามแปดนะครับ หกห้านะครับ หกแปดนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับก็จะได้ที่สามห้าสามแปด หกห้าหกแปดนะครับเลขที่ออกนะครับออกหกแปดนะครับงวดนี้นะครับเราก็จะเข้าที่สองตัว นะครับเป็นงวดที่หนึ่งนะครับสูตรนี้ชุดสองตัวนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรหาหลักสิบนะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองนะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับเราใส่เจ็ด สี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ นี่นะครับ สูตรหาหลักหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกคงที่นะครับเป็นยี่สิบสามนะครับ เราใส่สาม สามเราทำการบวกสามคงที่นะครับเท่ากับหก ตัวเลขที่เราได้นะครับก็จะเป็นนะครับเจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์สาม นะครับศูนย์หก นี่นะครับ ตัวเลขจะได้ออกมานะครับเลขที่ออกนะครับในงวดถัดมาแล้วมันเข้าศูนย์หกนะครับ นี่ครับออกศูนย์หก เข้าเป็นงวดที่สองนะครับ งวดที่สามมาดูสูตรหาหลักสิบนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองนะครับเป็นสิบหกนะครับใส่หก หกบวกสามนะครับคงที่เป็นเก้า นะครับ สูตรหาหลักหน่วยนะครับห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกนะครับเท่ากับสามสิบสี่ ใส่สี่นะครับหลักหน่วยสี่บวกสามคงที่เท่ากับเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับก็จะได้ที่หกสี่ หกเจ็ด นี่นะครับเก้าสี่ นะครับแล้วก็เก้าเจ็ด มาแล้วครับ ตัวเลขที่ได้นะครับหกสี่หกเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็น เลขล่างนะครับสี่ชุดในงวดถัดมาได้นะครับออกเก้าสี่นะครับ เราก็จะเข้าที่เก้าสี่นะครับท่านผู้ชม โอ้โหผมก็อยากจะภาวนาให้มันเดินดีจริงๆนะครับสูตรนี้นะครับที่นำมาลงมาแบ่งปันนะครับ นี่ครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับ เจ็ดนะครับบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองนะครับเป็นสิบหกใส่หกนะครับ หกเราบวกสามคงที่เท่ากับเก้านะครับ นี่นะครับ สูตรหาหลักหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกศูนย์นี่แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า นี่ครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด นะครับตัวเลขที่ได้นะครับ หกห้า นะครับหกแปด เก้าห้า นะครับ เก้าแปดนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ตัวเลขที่เราได้มานะครับก็หกห้าหกแปดนะครับเก้าห้าเก้าแปดนะครับ อ่าเลขที่ออกนะครับในงวดถัดมาออกเก้าแปดนะครับ เรายังไม่หลุดนะครับ นี่นะครับภาวนาอยากให้มันเดินจริงๆนะครับในงวดประจำวันที่ อ่าหนึ่งเมษายนนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ชุดนี้นะครับก็อยากจะให้ สมาชิกทุกท่านนะครับจับจ่ายซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับถ้ามันได้ตัวไหนชนตัวไหนก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรหวย นะครับ มาดูกันนะครับใน งวดตัดมากันเลยนะครับงวดล่าสุดมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็เข้ามาทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่งวดแล้วเนาะสั้นๆนะครับ มาดูงวดที่ห้านะครับสูตรหาหลักสิบนะครับแปดบวกจะแปดบวกเก้านะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองนะครับ ยี่สิบห้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับใส่เจ็ด นี่นะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์ สูตรหาหลักหน่วยนะครับแปดบวกห้านะครับ เป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกนะครับเป็นสามสิบสี่นะครับเราใส่สี่ สี่นะครับทำการบวกสามคงที่เท่ากับเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับผมก็จะวินให้ที่นะครับเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดนะครับแสดงว่ามาแล้วครับเจ็ดเจ็ดนะครับศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมคงจะรู้นะครับว่าที่ล่าสุดนี่เองนะครับออกเบิ้ลนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่นะครับยังไม่หลุดนะครับ จุด นะครับสองตัวนะครับ ยังได้ครับยังยังไม่หลุดนะครับ มาดูงวดล่าสุดกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตีตารางให้นะครับเราจะทำการนะครับสูตรที่หนึ่งใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบวกหลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกหลักแสนนะครับทำการบวกสองคงที่นั่นเองนะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักพันนะครับแล้วก็จะบวกหลักหน่วยทำการบวกหลักสิบนะครับบวกหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะประมาณไหนนะครับลองดูนะครับ สูตรหาหลักสิบนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองนะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับเราใส่เจ็ดนะครับตัวแรกเราได้แล้วเนาะเจ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์ นี่นะครับ สูตรหาหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปดนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะเก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้านะครับเราใส่ห้านะครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปดนะครับ ฉะนั้นนะครับตัวเลขที่เราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวินให้นะครับก็จะได้ที่เจ็ดห้านะครับ เจ็ดแปดนะครับ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์แปดนะครับ นี่นะครับ ก็ในงวดนะครับประจำวันที่หนึ่งนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับก็ได้ออกมาแล้วนะครับเป็นชุดสองตัวนะครับ ศูนย์นี่นะครับผมว่า ผมมั่นใจศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมมั่นใจศูนย์มากนะครับก็เจ็ดห้านะครับเจ็ดแปดนะครับ อ่าศูนย์ อย่างที่ผมบอกนะครับชุดสองตัวล่างนะครับ เอาละครับวันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาลงในชุดสูตรเทียบ หลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับให้กับสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รอคอยกันมานะครับงวดที่แล้วก็ รู้สึกว่าจะเข้าสี่กันเต็มๆนะครับ ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้มันสั่นนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับผมจะเน้นให้ที่นะครับมันมันเลือกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้แน่นอนนะครับสูตรวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างผมได้ศูนย์กับแปดนะครับ สูตรวิ่งล่างได้ศูนย์กับแปดนะครับน่าจะเป็นศูนย์ห้า เจ็ดแปดหรือเปล่าครับตรงนี้เนาะก็อย่างว่านะครับสูตรวิ่งล่างนะครับ ได้ศูนย์กับแปดนะครับโอเคครับงวดนี้ผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับจับจ่ายลอตเตอรี่นะครับ เดินผ่านตลาดตรงไหนก็ให้ซื้อตามนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ สวัสดีครับ